สวัสดี สถานีผีหลอกขอเสนอ อี พี สามสิบเอ็ด อาถรรพ์คุกเก่าเปิดให้เข้าเยี่ยมชม เจอเรื่องหลอนกันเป็นแถว จังหวัดเชียงใหม่ ถ้าใครอยู่เชียงใหม่ คงพอได้ข่าวคราวเรื่องการย้ายทัณฑสถานหญิงที่อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ไปแม่ริมกันบ้างแล้ว ซึ่งการย้ายครั้งนั้นสาเหตุก็เพราะทัณฑสถานหญิงแห่งนี้ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ มีขนาดเล็กและไม่สามารถขยายพื้นที่ให้เพียงพอต่อการรองรับจำนวนผู้ต้องขังที่เพิ่มขึ้นได้ รวมทั้งไม่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมในปัจจุบัน ซึ่งพื้นที่โดยรอบเป็นบริเวณใจกลางเมืองประวัติศาสตร์ เป็นที่อยู่อาศัย สถานศึกษา สถานที่ราชการอื่นๆ รวมทั้งพื้นที่โครงการพัฒนา และส่งเสริมการอนุรักษ์ประวัติศาสตร์ และศิลปะวัฒนธรรมอยู่หลายโครงการด้วย ทางการจึงได้อนุมัติให้ย้ายคุกไปสร้างที่อื่น และปรับคุกเก่าตรงนี้ให้เป็นพื้นที่สาธารณะ หรือแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์แทน จากประวัติเดิมคุกเก่าแห่งนี้ อดีตเคยเป็นคุ้มหลวงเวียงแก้วของราชวงศ์มังรายที่มีอายุเก่าแก่มาก่อน แต่พอหมดยุคการปกครองเจ้าหัวเมืองเชียงใหม่ไป ก็ได้ทำการรื้อถอนหอคุ้มหลวงออก และได้ทำการสร้างคุกทับไว้ เป็นคุกที่ใช้จองจำนักโทษหญิงที่ถือว่ามีอายุเก่าแก่โบราณแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ ต่อเมื่อวันเวลาผ่านไป เมืองเชียงใหม่เจริญเติบโต พื้นที่คุกแห่งนี้ก็ดูเหมือนจะเล็กเกินไป จึงได้ทำการขยับขยายออกไปสร้างที่อื่นแทน โดยก่อนที่จะมีการรื้อถอนปรับปรุงพื้นที่ ก็ได้มีการเปิดให้คนเข้าไปเยี่ยมชมสถานที่กัน ซึ่งว่ากันว่าช่วงเวลานั้นทำให้คนภายนอกได้รู้ว่าคุกแห่งนี้นั้นน่ากลัว และสยดสยองเพียงใด ซึ่งก่อนที่คุกแห่งนี้จะมีพิธีรื้อถอน ได้มีการเชิญเจ้านายฝ่ายเหนือในกลุ่มล้านนาทั้งหมด รวมไปถึงจากเชียงตุง หลวงพระบาง และสิบสองปันนา หรือผู้สืบเชื้อสายมาเข้าร่วมพิธีด้วยซึ่งหนึ่งในจำนวนนั้นได้แก่พระท่านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ทำหน้าที่เป็นประธานในพิธีด้วย เล่าที่มาที่ไปให้ทราบกันพอคร่าวๆ และทีนี้เรามาเล่าถึงสภาพภายในคุกแห่งนี้กันบ้างดีกว่า จะได้พอนึกภาพออก ในส่วนด้านหน้าสุดเป็นอาคารที่ไว้สำหรับเยี่ยมนักโทษ โดยจะให้นักโทษกับญาติติดต่อสื่อสารผ่านกรงเหล็กเท่านั้น ส่วนอาคารด้านในจะแบ่งซอยเป็นหลายห้องไว้กุมขังนักโทษ ห้องหนึ่งเห็นเขียนว่า สิบแปด คนบ้าง แต่บางห้องก็อยู่กัน ยี่สิบห้า คน โดยที่แต่ละห้องจะมีโถส้วมในตัว ซึ่งห้องออกจะแคบมาก สภาพด้านในจึงทั้งมืดและทั้งเหม็น ในคุกแห่งนี้มีห้องสำหรับนักโทษที่รอประหารด้วย เข้าใจว่าให้มาสงบจิตสงบใจที่ห้องนี้เจ็ดวันก่อนส่งไปประหารบริเวณด้านในโล่งกว้าง ไม่มีอะไร มองเข้าไปในห้องมีศาลพระภูมิตั้งอยู่ เห็นเขาบอกว่าเป็นห้องฉีดยาพิษเพื่อประหารชีวิตแทนการประหารแบบเก่าๆที่ก่อนหน้านี้ใช้ทั้งวิธีแขวนคอและยิงเป้า นอกนั้นในคุกยังมีห้องแม่และเด็กด้วยคงเผื่อแบบว่าใครคลอดลูกในนั้นก็เลี้ยงลูกในนั้นเลย แต่ส่วนที่น่ากลัวที่สุดก็คงไม่พ้นแดนประหารเขาเล่าว่าบางคนแค่เดินผ่านไปตรงจุดนี้โดนผีเข้ายังมี เห็นเขาว่าตอนแรกๆที่เขาทำการย้ายนักโทษออกไปอยู่ที่ใหม่ ได้มีการนิมนต์พระมาสวดไล่วิญญาณอะไรพวกนั้นด้วย โดยช่วงก่อนรื้อคุกหลายคนที่เข้าไปและกลับออกมาเล่าว่า ภายในยังมีกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณบรรยากาศแต่ละห้องน่ากลัวและหลอนแบบแปลกๆตรงห้องน้ำโรงนอนยังมีทิชชู่หรือพวกเศษหนังสืออะไรพวกนั้นเหลืออยู่เพราะตอนที่เขาย้ายไปย้ายแต่ของที่จำเป็นเท่านั้น นั่นคือข้อมูลและประวัติที่น่าสนใจของคุกเก่าแห่งนี้ซึ่งก็แน่นอนว่าพอหลังจากปล่อยให้ทิ้งร้างช่วงแรกก็มีพวกเหล่าบรรดานักล่าผีแอบเข้าไปสำรวจกัน หรือกระทั่งบางคนไม่ได้ตั้งใจจะเข้าไปท้าทายอะไร แค่ไปเยี่ยมชมเฉยๆถึงขนาดโดนดีกันมาแล้วก็มี โดยข้อมูลที่จะเล่าเพิ่มเติมนี้แอดมินนำมาจากเพจ God Dragon มังกรสู้ผีเป็นประสบการณ์หลอนที่มีคนไปเจอมาฟังแล้วขนลุกดีจริงๆเขาเล่าว่าช่วงที่จะรื้อคุกเจ้าหน้าที่เปิดสถานที่แห่งนี้ให้เป็นที่เรียนรู้เปิดโอกาสให้ประชาชนนักเรียนได้เข้ามาศึกษาด้านในก่อนจะทำการรื้อทำลาย ซึ่งตอนนั้นพี่ชายข้างบ้านของผู้เล่าได้เข้าไปทัศนศึกษาที่บริเวณนั้นด้วยแล้วก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น คือขณะที่พระกำลังสวดและทำพิธีไล่วิญญาณอยู่ในคุกแห่งนั้นก็มีคนโดนผีเข้าเป็นว่าเล่น หรือบางคนของขึ้นก็มีมากมายขนาดที่ว่าทางเจ้าหน้าที่ถึงกับคุมสถานการณ์ไม่อยู่เลย พี่ชายข้างบ้านเล่าให้ฟังอีกว่าระหว่างเดินดูคุกร้างก็เดินเข้าไปดูในห้องห้องหนึ่งภายในห้องมืดมากมีประตูทางเข้าเล็กๆส่องเข้าไปไม่มีทางได้เห็นแสงภายนอกเลย เท่าที่สัมผัสข้างในหนาวมาก เขาว่าห้องนี้ไว้สำหรับขังนักโทษที่มีความผิดร้ายแรงและพฤติกรรมไม่ดีเท่านั้น ตอนนั้นเพื่อนที่มาด้วยกับพี่เขาไม่ยอมเข้าไปดูข้างในเลยสักคนแต่พี่เขาอยากรู้อยากดูเขาก็เลยเดินเข้าไปคนเดียว ครั้งแรกที่เปิดประตูเข้าไปบอกเลยว่ากลิ่นทั้งอับและทั้งเหม็นมากไหนจะกลิ่นเลือดกลิ่นปัสสาวะและกลิ่นเหมือนที่อบับเก่าๆ ปนกันจนชวนคลื่นไส้จะอาเจียนพี่เขาทนไม่ไหวเลยต้องเดินออกมา และด้วยสถานที่ภายในที่มืดทำให้มองไม่ค่อยเห็น ระหว่างที่เขากำลังหันหลังจะก้าวขาออกจากประตูก็ได้ยินเสียงบ่นพึมพำมาด้านหลัง จากในห้องมืดเขาก็เลยหันไปดู เขาบอกว่าเห็นผู้หญิงชะเง้อหน้ามา ลักษณะไว้ผมปิดหน้าจึงไม่เห็นหน้า แต่ที่แน่ๆโผล่มาแต่หัวมองไม่เห็นลำตัวเลย แล้วผู้หญิงคนนั้นก็พูดว่าเอากูออกไปทีกูหนาว พี่เขาตกใจมากเลยวิ่งออกไปหาเพื่อนด้านนอกแต่ก็หาไม่เจอจังหวะนั้นหันไปเห็นเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่ง จึงวิ่งเข้าไปหาก่อนเจ้าหน้าที่ถามว่าเจออะไรมา พี่เขาเลยอธิบายไปว่าเจออย่างนู้นอย่างนี้ เจ้าหน้าที่คนนั้นก็ยืนรับฟังมองดูหน้านิ่งๆแล้วระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็เปิดหมวกที่คลุมหัวออกให้ดู พร้อมกับบอกว่ากลัวทำไมออกจะสวย ซึ่งเจ้าหน้าที่ผู้หญิงคนนั้นก็เป็นคนเดียวกับคนที่อยู่ในห้องมืดนั่นเอง พี่เขาเล่าว่าคราวนี้เห็นหน้าชัดมากบอกว่าเป็นสาวสวยแต่ตาโบกลวงลงไปเป็นหลุมสีดำ แล้วทำท่าเหมือนจะมากอดพี่เขาด้วย พอเจอแบบนั้นพี่เขาก็ช็อกสลบหมดสติไปเลย ซึ่งกว่าเจ้าหน้าที่และเพื่อนมาเจอกันอีกทีก็ตอนทุ่มกว่าๆแล้วรุ่งเช้าทั้งเพื่อนและพ่อแม่รุ่นพี่ก็พาพี่ชายคนดังกล่าวไปหาพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่วัดพระท่านใช้จิตสัมผัสดูสักครู่ก็บอกว่าผีที่ว่านั้นเป็นผู้หญิงติดคุกในคดีค้ายาและตายในคุกเธออยู่ในคุกแห่งนั้นมานานแล้ว พอทุกคนได้ยินแบบนั้นก็รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นรีบอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ทันทีแล้วทำพิธีสวดมนต์พรมน้ำมนต์พร้อมกับผูกสายสิญจน์จากนั้นทุกอย่างก็กลับมาปกติ เรื่องนี้พี่เขาเล่าให้ฟังมากับตัวเราได้ยินถึงกับสะพรึงขนหัวลุกไปตามๆกัน ลองนึกดูว่าถ้าเป็นเราเจอเองจะขนาดไหน